ระวังใกล้
ระวังพิษ
ไม่เห็นนะ
โอเคไม่เห็นปลอดภัยปลอดภัย
เบรกสองลูกเลยเหรอ
เฮ้ยใกล้ ในโบก
อีกสองลูกเลยหรือ
ลง
ดูดิกูซื้อโกดมาแบบไม่ได้ยิงสนัดอะ
My camera is destroyed.
เออหลังกล่องหลังกล่องไม้เพื่อน
เป็นดอก เป็นดอกตัว
เอ้า โลเกตแล้วเด้อ
โอ้ย
อุ้ยสวย
นี่มันโคตรเยอะเลย
สองตัว
สิบเจ็ด
โอ้ยแท็บ
ค่อยๆทุกคนค่อยๆได้คอร์สวันข้างหลังอะหลังตัว
ตัวหนึ่งแฮมมุมมุมมุมหลังกล่องไม้ดิไหมหลังหลังเพื่อน
หลังหลังหลังแฮมนี่มุมแบบมุม
เฮ้ยมุมหลังกล่องไม้ได้แฮมเนี่ยเออตัวเนี้ยโอ้โหยังไงมันก็ไม่เช็คปล่อยปล่อยให้พี่ตายได้เบ็ดสุดเบ็ดสุด
สามหนึ่งทำไง จริง
เก็บปืนได้เก็บปืนได้
ต้องเบ็ดต้องเบ็ดแฮมด้วยเหรอผู้ผิดหรือเปล่า
Gun here.
โกดแฮม
ซื้อมา